ลูกศิษย์รุ่นนี้โอ้โหพิสมัยเฉลานี่โอ้
ตามใจไปซิ Follow my heart.
แล้วก็เนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่รุ่นเนี้ยรุ่นเนี้ย
รู้สึกจะเป็นรุ่นสุดท้ายใช่
<laughs>
รุ่นที่ที่คุณครูคุณครูย้ายตอนเราจบไปกี่ปีแล้วไม่รู้เนาะ
โอ้ยหลายปี
หลายปีอ๋ออยู่หลายปีใช่ไหมคะ
อยู่หลายปี
แล้วคุณครูพิมลศักดิ์ล่ะคะนิ่มนิ่มนวลนิ่ม
เดช
นิ่มเดช
นี่เดชอยู่อยู่อยู่
ยังอยู่ไหม แล้วได้ติดต่อไหมคะติดต่อไหม
ติดต่อไม่ได้วันนั้นให้ให้ให้อึงอ่ะ
มันก็
เออ
ติดต่อว่าจะจัดจริงนะ
ใช่
ให้อึงติดต่ออยู่มั้ง
เอาสิจัดรุ่นประถมหน่อย
ยงเฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวตำรวจจับเลย นี่นี่
หรือเปล่า
ครับ
อ๋อ
สระบุรีครับ
ไอ้เจี๊ยกออกมายังไอ้เจี๊ยกออกมายัง
ยังไม่มาครับ
ฮะ
ครับยังไม่มาครับ
มันอยู่นี่แหละมันเกษียณแล้วมันก็อยู่นี่แหละ
ยังยังไม่มาอยู่ทุกคนยังไม่มาครับ
เออมาอยู่ทุ่งกูเนี่ยอ๋อ
ครับยังไม่มาครับครับวันนี้ใหม่ครับอาจารย์ครับ
นี่โอเค
ขอด้วย อำนวยพรให้โชคดี เทิดทูนอยู่เหนือเกสี เทพผู้มี อย่างเดียว
ไอ้แก้วมันดู เดี๋ยวมันจะว่าไม่แวะมาคุย
ไปดองเขารอ
เออนี่ เป็นวงจากบ้านเราเองฮะสวนใหม่ฮะตรงนั้นเขาเรียกสวนใหม่เออ มีงานมีการเรียกใช้ได้เรียกใช้ได้ ไม่รู้ว่าเพื่อนกันนี่นี่ <laughs> ไอ้นกมันเกิดเก้าห้ามึงเกิดเก้าหกหรือเปล่า มึงเกิดมึงเกิดเก้าอะไร เก้าแปดเลยเหรอเออไอ้นกเก้าห้ากูเก้าหกมึงเก้าแปดรุ่นเดียวกัน <laughs> นี่ นี่ นายสุวรรณครับเพียรปฐมครับผมนี่นี่ วันนี้มีลูก สาว นี่ สาวคนเล็ก คนเล็กเหรอครับ คนที่สองครับ
ครับ
แล้ว
ต่อจากนี้ไปนะครับก็
แล้ว
จะมีการรำถวาย
นี่นี่คือลูกของนี้
บรรพบุรุษของเราโซ่งนะครับ
แล้วแล้ว เอ้า เฮ้ย
ก็จะให้หมอแคน แล้วก็พี่น้องชาวไทยทรงดำของ ถวาย ลำถวายนาศูนย์วัฒนธรรม เอาจูผู้ทุกคนที่ลงรับไปแล้วมาเบิก แล้วก็เอางานเนี่ย สะดวก บ่มีอุปสรรคต่างตะกว่า ฮึฮึนะนะอ่าฮึฮึฮึนะฮึฮึฮึนะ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  ลำถวายเขาไอ้มวยปลูกนี่ตายไปแล้วเผิง เราจะไหลพระคุณพระของเขาปกปกป่องเขา ฮึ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 นะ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 ขอไม้อีกตัวครับ นะนะนะฮึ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 ฮะฮะ พอมังออกไปน้องจำปีภาษาวแม่ดีก็อ้อมังมอง มอดนิ้วหีก็เห็นเอะรับหูรับตาแล้วก็ว่าไปเจ็ดเสมอสมาแกตาก็เห็นนอนกลางเว้นฝันเห็นที่ดูกูว่าแล้วกูว่าแล้วจ้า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 
Hơi tới, hơi tới chứ mày hơi tới. Làm cái đi cửa là cái nhà, mà có quá chứ thầy quá thầu. Có nào ơi đúng nghĩa, phải thưa ơi đúng nghĩa mẹ, mới lại cái để mẹ mẹ có mẹ mài có mẹ hai có thua
นะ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 
เอามาแล้วโว้ยมาแล้วมาแต่ของเขาเธอไม่มาเวลาอยู่ไกลเมื่อไหร่จะมามาแล้ว
มาแล้ว
รถรถมาเท่าพายโน้นสองกลับแล้วเขาบอกว่าดีดีสีกลับมันก็พอหัว
มาแล้วนะ นะ นะนะ
เคยแพ้ เคยแพ้แต่แพ้สีเอ๋ยแหมแพ้สีเอ๋ย ใกล้ยักษ์ไก่แท้เดิม พี่น้องหัวถนนเขาอ่ะพ่อ พ่อด่าเด้อพี่น้องหัวถนน พ่อเขาเลย เอาสวยอย่างนี้มีผัวสักเอาไว้แล้วเธอพ่อปากพ่อเบอ
ว่าแล้วว่าแล้วนะ
เคยแพ้ เคยแพ้ก็แพ้เหลืองเอ๋ยพ่อน้องแผลก็แพ้เหลืองเอ๋ย ยัดไข่แม่เหนียวไม่หอมว่าเราตัวดีคนดี ใช่ใช่ เมื่อได้แต่งเราวะ เขาว่าเอาลุงเขาหลอกว่า
เยอะเยอะ
เออพี่น้องทุกคนทุกคนเด้อ ที่บ้านเรามาบ่ายคนเราหลงยอมรับ ที่เราที่บ้านเราก้อน
อยู่ที่งาน ไทยทรงดำบ้านหัวถนน เด็กทำเนียบเข้ามาเนี่ย <laughs> ทวีพรทวีพรลูกศิษย์
ก็ ถือว่าเป็น อ่า นายเม็ดหมูบานเลยอ่ะ
เอาพูดดังๆ
เออมาสองคน วนหนอนต้องไปเม็ดหมูบานเลยไม่แก่หลายอ่ะ
ให้รู้ว่าทีหลังก็จำไว้ต้องมางานอย่างนี้ จะได้เจอ เออ ใจมาก
อ๋อ